วัคซีนขณะนี้ที่เรามีใช้อยู่สามตัวเนี่ยนะครับแต่ป้องกันการติดเชื้อไม่ได้โดยเฉพาะซิโนแวคผมพูดชัดๆนะจะฟ้องก็ฟ้องฝากพลเอกประยุทธ์เก่งนักก็ลองใช้ดูดิครับ สัญญาณของการตกเหวหรือตกไปตายของประเทศไทยในวงการแพทย์การสาธารณสุขขณะนี้เนี่ยเรื่องที่หนึ่งครับรัฐบาลชุดนี้โดยศบคไม่สามารถควบคุมการระบาดของโรคโควิดได้ไม่มีใครเถียงนะครับเพราะอัตราตายอัตราการติดเชื้อสูงมากอันนี้เป็นสัญญาณบอกแล้วว่าเรากำลังจะถึงทางตันระบบบริการทางการแพทย์การสาธารณสุขเรากำลังจะล่มสลายเรื่องที่สองครับที่เป็นปัญหาหนักที่สุดคือระบบบริการทางการแพทย์เราไม่สามารถที่จะรับมืออยู่คือเกินศักยภาพเกินความสามารถโดยเฉพาะพื้นที่ระบาดคุมเข้มสูงสุดเนี่ยนะครับสิบจังหวัดเนี่ยอย่างกรุงเทพเนี่ยหนักสุดครับเอาไม่อยู่นะครับเรื่องที่สามครับเราไม่มีวัคซีนที่จะป้องกันเราไม่มีวัคซีนที่ดีที่มีประสิทธิภาพที่จะป้องกันไม่ให้มีการแพร่เชื้อวัคซีนขนาดนี้ที่เรามีใช้อยู่สามตัวเนี่ยนะครับสามารถลดอัตราป่วยหนักลดอัตราตายได้แต่ป้องกันการติดเชื้อไม่ได้โดยเฉพาะซิโนแวคผมพูดชัดๆนะจะฟ้องก็ฟ้องเพราะมันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์บุคลากรทางการแพทย์ฉีดครบสองเข็มอย่างโรงพยาบาลเชียงรายติดสี่สิบกว่ารายหลักฐานมันชัดอย่างเงี้ยว่าไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อนะครับเรื่องที่สี่ครับเราไม่มีทิศทางที่ชัดเจนว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรทีนี้เราจะทำยังไงถึงจะมีทางออกครับเรื่องแรกสุดนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนต้องสามารถตรวจเชื้อด้วยตนเองได้ที่เขาเรียก Self Antigen Test อันนี้ต้องเรียกร้องนะครับว่าคุณต้องทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนสามารถตรวจเชื้อด้วยตนเองได้และกระจายให้สถานบริการตรวจเชื้อให้มากที่สุดอันที่สองครับเมื่อตรวจได้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราสามารถจำกัดคนติดเชื้อได้เราแยกคนติดเชื้อออกจากคนไม่ติดเชื้อได้แล้วทำการแยกโรควิธีการที่คุณใช้ขนาดนี้ก็ผิดพลาดคลาดเคลื่อนคุณต้องเข้าลงสู่โรงพยาบาลอย่างเดียวโรงพยาบาลต้องเป็นโรงพยาบาลสนามตรงนี้มันเอาไม่อยู่ต้องปรับแผนเปลี่ยนวิธีกักกันเช่นสามารถกักกันที่บ้านโดยมีทีมดูแลอย่างใกล้ชิดสามารถตรวจหาความเข้มข้นในออกซิเจนในเลือดของตัวเองได้เจาะไปนิ้วรู้ทันทีต่ำกว่าเก้าสิบหกส่งโรงพยาบาลทันทีเรื่องที่สามเนี่ยก็คือวัคซีนเฉพาะหน้าทำไมเรียกวัคซีนเฉพาะหน้าครับเพราะวัคซีนเรามีจำกัดแอสตราเซเนกาคุณจะบอกได้เดือนละสิบล้านคุณได้แค่ห้าล้านหกล้านรัฐมนตรีแดงบอกว่าทำไมคุณไม่ใช้อำนาจที่คุณมีเนี่ยใช้ภาวะวิกฤตวิกวัคซีนเนี่ยบอกว่าวัคซีนที่ผลิตในประเทศต้องใช้ในประเทศก่อนเพราะว่าเราก็วิกฤตคนเราตายวันละสี่ห้าสิบหกสิบคนเนี่ยมันสามารถใช้ได้ฝากพลเอกประยุทธ์เก่งนักก็ลองใช้ดูดิครับคุณไม่สนใจประเทศชาติอื่นๆอยู่แล้วนี่เป็นข่าวอยู่ในวงการโซเชียลฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้บุคลากรทางการแพทย์เกิดจากข่าวรั่วในคณะกรรมการ ทางการแพทย์ที่ตัดสินเรื่องกลุ่มที่จะฉีดวัคซีนเฉพาะหน้า มีคนคนหนึ่งบอกว่าถ้าให้กลุ่มสามบุคลากรทางแพทย์ มันจะเป็นหลักฐานยืนยันว่าซีโนแวคไม่มีประสิทธิภาพ คำพูดนี้ถ้าออกจากปากอาจารย์หมอท่านใดนะผมว่าอาจารย์หมอท่านนั้นควรจะลาออกจากความเป็นหมอได้เลย ประยุทธ์ทำให้คุณอับอายขายหน้า ประยุทธ์ทำให้คุณเสื่อมเกียรติยศศักดิ์ศรี ประยุทธ์ทำให้คุณเป็นหางเครื่องดาวตลก ไม่รู้สึกชาหน้า ถ้าเป็นผมผมลาออกตั้งแต่วันแรกเลยครับถ้าเจออย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวัคซีนนะครับเฉพาะหน้าหมายถึงว่าถ้าคุณมีอย่างจำกัด คุณต้องเลือกเป้าหมายที่เฉพาะ ผมเป็นแพทย์เนี่ยถ้าผมติดโรคเนี่ยหนึ่งครับต้องกักตัว สิบสี่ วัน และใครจะมาบริการ แม้คุณให้วัคซีนผู้สูงอายุ แต่ผู้สูงอายุป่วยมาเนี่ยจากป่วยไม่หนักกลายเป็นป่วยหนักเพราะไม่มีแพทย์รักษา เพราะนั้นต้องเรียกร้องว่า เอ็ม ไอ เอ ที่ได้มาต้องให้บุคลากรทางแพทย์โดยเฉพาะกลุ่มจังหวัดเสี่ยงเนี่ยนะครับสิบจังหวัดเนี่ยเป็นอันดับแรกก่อน ศบคเองต้องเร่งจัดหาวัคซีนทุกตัวให้เข้ามาที่มีประสิทธิภาพ ไอ้วัคซีนที่ไม่มีประสิทธิภาพที่วางแผนจะสั่ง สี่สิบเจ็ด ล้านโดสต้องยกเลิก ผมเรียกร้องให้ยกเลิกซีโนแวคนะครับทางเอาอันที่สี่นะครับต่างประเทศใช้คำว่าล็อกดาวน์เลยครับจีนประสบผลสำเร็จว่าล็อกดาวน์เกาหลีไม่ล็อกดาวน์ทำ semi lockdown แต่เกาหลีตรวจทุกราย เชื้อโรคมาอยู่กับคนครับ จับคนกักไม่ต้องปิดสถานที่ คนที่ติดคุณเข้าไปกักกันกลุ่มเสี่ยงเฝ้าระวัง สิบสี่ วัน แม้ปิด สิบสี่ วันเองนะครับ ก็สามารถกลับมาทำมาหากินได้ สี่ข้อเนี่ยฝากเลยครับ เป็นมาตรการเป็นทางออก สุดท้ายครับ ทางออกที่สำคัญที่สุดนะครับผอ.ศบคต้องออกครับ ถ้าคุณไม่ลาออก เราจะใช้มาตรการทางกฎหมายจัดการคุณ ความผิดขนาดนี้เนี่ยมันเกินคำว่าประมาทเลินเล่อไปแล้ว เพราะคุณจงใจที่จะทำให้เกิดการตายอย่างต่อเนื่อง คุณละเว้น คุณไม่ทำหน้าที่ทำให้เกิดอาการป่วยการตาย มันเกินคำว่าประมาทเลินเล่อไปแล้ว